เป็นมันกลายเป็นกระบองเพชรอะเห็นไหม
อืม
เออเอาไปไว้ปั๊มน้ำมันใช่
สวยจังเลยคุณแม่ขายยังไงคะ
ขายพันห้าเนี่ย
หนึ่งพันห้า
กระถางละหนึ่งพันห้าร้อย
อ๋อสองกระถางนี้
ใช่
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ใช่
นี่ล่ะคะ
เอาไปโชว์ก็ได้นะ อันนี้เอาไปเลยหนึ่งพ
หนึ่งพันอุ๊ย
ัน กระถางละหนึ่งพันไปเลย
เลี้ยงนานมากด้วยใช่ไหมเนี่ย
เลี้ยงนานโอ้ยไม่รู้กี่ปีกว่าจะได้ประมาณนี้นะ
มากกว่าห้าไหมคะ
ใช่
มากกว่าห้าปีเหรอ
มากกว่าห้าปีอยู่
อู้
มากกว่าห้าปี
ต้องใจรักจริงๆเลยเนาะ
จ้างตั้งใจรักเห็นไหมสวยแม่กระบองเพชรจ้า
สวย อันนี้ขายยังไงคุณแม
นี่เหรอ่คะ อันนี้แม่จำราคาไม่ได้
เดี๋ยวทักหาแม่ละกันเนาะ เนี่ยถ่ายให้เพื่อนๆดูเผื่อใครสนใจ
จ้า ใช่ สวยนะ ดูดอกเขาสิเนี่ยโอ้ยดูดอกสิเนี่ยดอกค่ะดอก
เอาไปปลูกไว้ในบ้านเนาะ อืม วัยรุ่นก็ชอบแบบนี้นะ
ดอก ใช่วัยรุ่นชอบ
วัยรุ่นชอบ
เวลาไปขายเขาชอบเนี่ยกระจุกกระจิกใช่วัยรุ่น
แต่เด็กวัยรุ่น นักศึกษาชอบแบบนี้
แม่แม่อยากจะไปขายไอ้นี่อยู่ ไปขายอะไรนะที่
ที่นั่งเรียนหนูเหรอ
ที่จะใช่ แต่ว่าขี้เกียจไปเดี๋ยวนี้ไม่มีใครพาไป
ไม่มีคน
ขับรถก็บ่เป็น
ขับรถไม่ได้ ต้องมีคนพาไป
จะไปขายวังยาวอยู่ลูกวังยาวเขาบอกว่าขายดีอยู่นะ อะไรโอวิ่งหงไงลูก
อ๋อเหรอเขาเปิดตลาดวันไหนแม่
โอ้ยก็เปิดทุกวันตอนเย็นน่ะ ไม่แวะสักวันเหรอน่ะนะ
ยังไม่เคยเลยอะ
ฮะ
ตลาดวังยาวตรงไหนอะ
ตลาดบางยาวตรงนี้ไหมลูก ตลาดบางยาวตรงตรงเห็นว่าเห็นปั๊มน้ำมันบ่
ติดถนนเหรอเขาขายตรงไหน
ติดถนนนี่ไงเขาขายตอนเย็นกับข้าวมีทุกอย่าง
อ๋อ
เนี่ยอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย เลยการโรงแรมไปหน่อยนึงน่ะ
อ๋อ
อยู่ซ้ายมือนี่
หนูต้องลองเข้าไปแล้วนะ
ใช่
โอ้ ปลูกเยอะแยะเลย ร่มรื่น
สวยๆมากมากมายต้นนี้ก็ขายนะเนี่ยต้นนี้ก็ขายนะเนี่ย
สวยงาม ขายเท่าไหร่คะ
สวยมากเลย ต้นนี้ขายพันหนึ่งนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าโขดอะไรแม่
อันนี้เขาเรียกว่าโขดบัวสวรรค์ค่ะ
บัวสวรรค์
มันอยู่ตามเอ่ออยู่ตามเขาอยู่ตามลูกเขาอ่ะ
อ๋อ บัวสวรรค์
ใช่
อันนี้อันนี้บัวโขดเหรอคะ
สวย
หรืออะไรนะ
อันนี้บัวโขดค่ะ
อ๋อ อันนี้บัวสวรรค์ นี่บัวโขด
อันนี้บัวโขด
เท่าไหร่คะ
บัวโขด บัวโขดให้ไปสามร้อยสวยนะ
สามร้อยอืม
ใช่ เวลานั้นเราก็แต่งให้ให้เขาสวยๆใช่
ทำเสาให้เขา
ไม่ใช่ ทำเป็นแบบลวดขดขึ้น เปลี่ยนกระถาง
อ๋อ
ตัวนี้น่าจะกลายเป็นลายละ
อ๋อค่ะ
ใช่ สวยนะ
สวย สวยทุกต้นแหละแม่
ดัดก็ได้ค่ะลูก ดัดก็ได้
แม่ปลูกอะไรก็สวย อันนี้ต้นอีหยังนะนี่ คืองามแท้
ต้นนี้คือต้นอะไรนะ เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ เดี๋ยวก่อน จำไม่ได้
มันทำไมต้นใหญ่ใบโตสวย
สวยมากใช่ สวยมากเลย
สะดุดเลยอะ
ใช่ ใครอยากจะได้ก็
นับเงินไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม เขาเรียกว่ามันมีชื่ออยู่ลูก มันมีชื่ออยู่
อื
ใช่มีชื่ออยู่
ม
สวยนะ มันด่างตรงกลาง
ค่ะ เป็นไม้มงคลเนาะ
ไม้มงคล ใช่ ใช่ ไม้มงคล สวย
อืม สวยๆ
สวยสวยมาก
คุณแม่คุณแม่ไม่แยกขยายตะเปาะตะแปะหนูอันนี้หนูเห็นเขาขายกันเยอะเลยนะเนี่ยเขาเรียกว่าต้นอะไรนะ
อ๋อต้นนี้ต้นช้อนเงินช้อนทองค่ะ
หนูเห็นเขาปลูกแบบต้นเล็กๆอ่ะน่ารัก
ใช่เขาก็ตัดไปชำนี่แหละลูกตัดปกติไปชำไปชำ
อ๋อ ถ้าไซส์นี้กี่ปีแม่เนี่ย
โอ้ยไม่รู้กี่ปีแล้วนะเดี๋ยวก่อนนะห้าหกปีห้าหกปีได้
อ๋อห้าหกปี
ห้าหกปีหกปีได้
คุณแม่เดี๋ยวหนูกลับก่อนนะ
โอเคค่ะลูกจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า